สวัสดีครับ คลิปนี้ จะพามาชมผักหวานป่านะครับผม ที่ปลูกไว้เมื่อสองเดือนที่แล้วนะครับ ปลูกไว้สองต้นครับผม นี่ครับ แตกหน่อขึ้นมาแล้วครับเนี่ยเห็นไหมครับ มีพี่เลี้ยงเป็นต้นมะขามเทศนะครับตัวนี้ ปลูกไว้สองนี่รอดทั้งสองต้นเลยนะครับ นี่ครับต้นนี้จะดูดีกว่า มันใหญ่กว่านะครับ ก็จะมาใส่ปุ๋ยนะครับทยอยใส่ปุ๋ย แล้วก็ปลูกเพิ่มนะครับ แต่จะปลูกลงต้นแดงเป็นหลักนะครับผม อันนี้คือผมก็เอามาทดลองดูนะครับ สองเดือนครับผม ก็จะใส่เป็นปุ๋ยขี้วัวเลยนะครับ เขาบอกว่าผักหวานป่ามันชอบ ขี้วัวนะครับผม ลองดูเลยครับ ว่า จะรอดไหม ไม่น่า เค็มขี้วัวตายนะครับเพราะว่าขี้วัวนี้ เอาออกมา โดนน้ำโดนอะไรไปแล้วนะครับเขาไม่ร้อนแล้ว ประมาณนี้ครับ เดี๋ยวก็จะทยอยใส่ไปเรื่อยๆนะครับผม มีหลายต้นนะครับไปเดินดูเมื่อกี้นี่ ต้นเล็กนี้ ยังไม่กล้าให้เท่าไหร่นะครับเอาห่างๆก่อนแล้วกัน เดี๋ยวฝนมาก็ ไหลมารวมกันเองนะครับผม นี่ครับอันนี้เอามา มาฝังไว้ทีหลังนะครับ ดูครับต้นแดงนี้โตแล้ว ต้นแดงนี้ หกสี่หกห้าหกหกหกเจ็ดเข้าปีที่สามแล้วนะครับ แต่ผักหวานนี้เพิ่งฝังไปได้ประมาณปีสองปีนะครับไม่เกินสองปี มีอยู่ เห็นหลายต้นอยู่นะครับที่รอด สี่ห้าต้นอยู่ อยู่ไหนแล้ว นี่ครับ อันนี้คือ ต้นที่ใหญ่ที่สุดนะครับของผักหวานป่า ดูครับสูงท่วมหัวแล้ว ตัวนี้ก็ประมาณสองปีเหมือนกันนะครับสองปีกว่า แต่ว่า เขาโตกว่าเพื่อนนะครับผักหวานป่า ดู มีต้นเดียวนะครับที่โตกว่าเพื่อน นี่ครับ จะโรยรอบๆนะครับพวกนี้ไม่ไม่ตายนะครับใส่ปุ๋ยเยอะได้ ต้นเขารอดแล้ว แทงหน่อแทงยอดแตกยอดขึ้นมาพอโดนปุ๋ยไปอีกก็ ซัดขึ้นมาอีกนะครับผม นี่ครับ อันนี้ก็รุ่นเดียวกันนะครับแต่ไม่โต อันนี้ลำลำไยเป็นพี่เลี้ยงด้วย ก็รอดูครับว่าจะรอดไหมต้นเนี้ย ทยอยปลูกไปเรื่อยครับ ก็ ใส่ปุ๋ยเสร็จแล้วนะครับสำหรับผักหวานป่าเรา อันนี้ได้ปลูกเพิ่มไปอีกสามต้นนะครับผม ดูครับอันนี้เป็นพี่เลี้ยงเงาะ ไรลำไยนะครับ นี่ครับผักหวานป่าแค่นี้ จะปลูกกับต้นแดงเลยนะครับ <coughs> ปลูกไปได้ สามต้นนะครับผม ดูครับอันนี้อันเดิม เขียวเลยครับ เพิ่งใส่ปุ๋ยไปนะครับใส่ขี้วัวไปเมื่อ วันที่แล้วนี่ฝนตกมาพอดีครับเหมาะเจาะกันเลย นี่ครับต้นที่ปลูกใหม่ ก็ไม่ได้ห่างกับต้นแดงเท่าไหร่กันนะครับเพราะว่าตอนที่ขุดไปนี่เห็น เห็นรากต้นแดงเลยนะครับมันโผล่มาถึงนี่เลย ผมก็เลยเอาใส่ตรงนี้เลยไม่รู้ว่ามันจะใกล้เกินไปหรือเปล่า ประมาณคืบหนึ่งนะครับ ก็นับได้ทั้งหมดประมาณสิบ สิบสองต้นนะครับผักหวานป่า สิบสองต้นนี้ก็ น่าจะ พอแล้วนะครับ ก็ยังไม่พอหรอกครับแต่ว่า ก็ ปลูกไปเรื่อยๆแล้วครับแต่ว่าเอาให้มันรอดก่อนครับสิบสองต้นเนี่ย นี่ครับ อันนี้คือต้นเขาก็ใหญ่อยู่นะครับ แต่ว่ายอดเขาไม่ค่อยมี นี่ครับ เอาห่างประมาณนี้พอดีนะครับผม เกือบเกือบสามสิบเซนนะครับ ห่างประมาณนี้เนี่ยจากต้นแดงนี่น่าจะโอเคอยู่นะครับ อันนี้คือผมปลูกให้ตรงกับ กับใบของต้นแดงนะครับ เนี่ยเห็นไหมครับ อันนี้คือรากต้นแดงที่มันโผล่มา ก็ที่เหลือก็รอให้ จัดการกันเองนะครับ ระหว่างต้นไม้กับธรรมชาติ สิบสองต้นก็ถือว่าพอใจแล้วนะครับ สิบสองต้นถ้าโตทั้งหมดก็อยู่ได้แล้วนะครับ แต่ว่าก็จะ ปลูกไปเรื่อยๆแล้วครับ น่าจะสัก สามสิบสี่สิบ ต้นนะครับ ถ้าจะให้ได้อยากได้จริงๆ แต่ตอนนี้ก็ค่อยๆทำไปครับผม สำหรับ ผักหวานป่าของเรา สำหรับคลิปนี้ก็ ฝากกดติดตามกด Subscribe ด้วยนะครับผม Yhong Forlife ครับผม เดี๋ยวปีใหม่จะมาอัปเดตให้ชมกันอีกนะครับ สวัสดีครับผม